ลองดูบรรยากาศในการเดินทางไปโรงเรียน Indus School International Pune นะครับ ผมเองก็เคยเพิ่งขึ้นมาครั้งแรกนะครับ เพิ่งเห็นบรรยากาศในเมือง ปูเน่นะครับ เมืองปูเน่ห่างจากมุมไบนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โล ซึ่งต้องเดินทางใช้เวลาประมาณเกือบ สี่ ชั่วโมง
แล้วอินดัส
ถึงแล้วนะครับ โรงเรียนอินดัส อยู่ในป่าในเขานะครับ ค่อนข้างจะลึกพอสมควร จุดนี้เป็นจุดที่เราต้องมานั่งรอเด็กๆนะครับ
คุ้มกันของเธอ คอยเป็นคู่คนแรกของเธอตลอดไป พ่อคนนี้
บรรยากาศภายในห้องรับรองเอ่อที่เรานั่งรอกันอยู่นะฮะ
รักที่มีค่าเพื่อมอบมาประโลมหัวใจ ที่เกิดมาเพื่
บรรยากาศเมื่อแม่เจอลูกชายก็จะประมาณนี้นะครับ
พ่อมอบสุขให้
ไหนมีอะไรพูดมั่งฮะ ฮะ
เหนื่อยไปทำอะไรมาเหนื่อยวิ่งรอบเขามาเหรอฮะ ฮะหลายๆอย่าง โอเคไหมอ่ะ
เด็กๆทุกคนที่เจอเราค่อนข้างจะดีใจนะครับ ไม่เห็นคนไทยมา
อ๋อติดมาที่นี่ครั้งแรกเลยตอนแรกเรียนออนไลน์ก่อนไหม
ให้แนวทาง แนะนำลูกพ่อทุกครั้งไป ไม่เคยรำคาญใจ เมื่อให้
เราก็ออกมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ รอพรุ่งนี้นะครับ เพื่อจะเข้าไปร่วมงาน เอ่อของเด็ก ที่จะจบเกรดสิบสองนะครับ
ลูกฉันลูกฉัน
ครับ เราก็เดินไปชมบรรยากาศนะครับ ในหอพัก เอ่อ หอชายหอหญิงนะครับ มีหน้ากลับไปทุกคนผอมหมดเลยครับ มันเดินเยอะอย่างนี้นี่เอง
ถึงโรงเรียนลูกแล้ว ร้อนมาก very hot เลยอะ
อืม
อากาศไม่เหมือนดาร์จิลิงไง คิดถึงดาร์จิลิงสุดๆเลยตอนเนี้ย
อืม
สรุปเราต้องขออนุญาตก่อนนะครับ เพราะโรงเรียนมีกฎนะฮะ ไม่ให้เข้าซีซัว
น้องเกรดสิบเอ็ดน้องเกรดสิบเอ็ดต้องทำอะไรให้พี่พี่เกรดสิบสองบ้างคะ
ก็เมื่อวานจัดสถานที่ให้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เหมือนไปช่วย
อ่า
เหมือนอะไรอะ
ช่วย
เหมือน
ช่วยจัดงานเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะว่าเราจะพาไปดูบรรยากาศนะว่าที่นี่เวลาจัดงานจบเป็นยังไงบ้างนะคะนะคะ
ช่วย
ส่งท้ายนะเดี๋ยวส่งหันไปนู่น
คลิปต่อไปเจอกันในงานครับ